สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า แต่วันนี้จะมาขอแนะนำตัวหน่อยนึงนะคะสำหรับแฟนคลับ FC ที่ติดตามใหม่นะคะจากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าแฟนเพจหรือว่า Facebook หรือว่า YouTube เองนะคะจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของโตโต้มากขึ้นนะคะ ชื่อก็โตโต้นะคะเรียกง่ายๆแล้วกันนะคะชื่อนี้แหละค่ะเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเกิดในเขตเทศบาลนะคะอายุก็40กว่าๆนะคะกว่ามากกว่าน้อยก็ว่ากันไปนะคะเกิดก่อนก็กว่าเยอะเกิดช้าก็กว่าน้อยแล้วกันนะคะจะเรียกพี่เรียกเพื่อนเรียกยายเรียกเธอเรียกฉันเรียกอะไรไม่ว่ากันไม่ได้ถือยศถือศักดิ์อะไรนะคะตามสะดวกสบายของแฟนคลับ FC เลยนะคะ อาศัยอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็เกือบ8 ปีได้นะคะใกล้แล้วนะคะหรือว่าฮอลแลนด์นั่นเองค่ะ การทำคลิปก็จะมีหลากหลายแนวนะคะการท่องเที่ยวโซนยุโรปเอเชียหรือว่าทางเมืองไทยบ้านเราด้วยนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะการทำมาหากินการ หางานการหาเงินหรือว่าการเรียน การใช้ชีวิตในสังคมเมืองนอก สังคมฝรั่งมังค่านี่แหละครับก็จะถ่ายทอดให้กันดูเป็นช็อตเป็นตอนก็ว่ากันไป ใครชอบดูการท่องเที่ยวก็ดูชอบดูการแชร์ประสบการณ์ชีวิตจริงในต่างแดนก็ดูกันไปเป็นอุทาหรณ์เผื่อเป็นประโยชน์กับใครบ้างนะครับเผื่อเป็นความบันเทิงด้วยนะคะก็จะมีหลากหลายอย่างในช่องของโตโต้เองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะซะส่วนมากนะคะ ยังไงก็แฟนคลับ FC ก็ฝากติดตามด้วยใครสะดวกช่องทางไหนนะคะ อย่าง TikTok ก็ชื่อนี้แหละค่ะโตโต้เทยไทยนะคะอีก Facebook ก็โตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะแล้วก็แฟนเพจก็เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะ YouTube ก็ชื่อเดียวกันนี้นะคะเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ ยังไงก็ฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ส่วนสำหรับแฟนคลับ FC ที่ติดตามกันมาตั้งนานนะคะฝั่งทาง YouTube ก็โตโต้เองก็ทำมา 3-4 ปีได้นะคะยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่สนับสนุนที่เป็นกำลังใจกันมาเสมอ ตลอดจนถึงทุกวันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดโรคปลอดภัย โชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยปังปังดังดังกันทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันได้นะคะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็ฝาก อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปต่างๆ ก็จะใช้ทั้งภาษากลางภาษาไทยภาษาอีสาน เป็นบางคลิปผสมผสานกันไปนะคะ อย่างแฟนคลับ FC ก็ มีหลากหลายภาคนะคะ ใครถนัดฟังภาษาไหนก็ฟังนะคะ แต่โตโต้เองก็ถ่ายทอดออกมาด้วยความเป็นตัวเป็นตนของเราเอง character ของเราเองนะคะ ก็อาจจะมีภาษาไทยภาษาอีสานผสมกันบ้างเป็นบางคลิปนะคะ ยังไงก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ